เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลใน IG กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้ไปไปง่ายกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH เนาะอ่ะให้พิมพ์ตามมาได้เลยนะครับผมแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมกันในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยนะเราก็กดสมัครกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็พอเราได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะอ่ะเออก็ถูกแล้วนะผมแบบนี้เนาะแล้วก็ติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆเลยเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเนาะ อ่ะกดลงไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมจะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินในส่งตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะทำการเติมเงินก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินนะหมุนไปใช้การกันได้เนาะอ่ะก็ได้มีหกช่องทางในการเติมเงินแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เพื่อเติมเงินกันได้ด้วยเนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็เลือกกันไปได้เลยหรือว่าใครที่เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันเนาะก่อนอื่นเราก็เลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนผมแพลตฟอร์มของ IG แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมอ่าหมวดหมู่เนาะเพิ่มผู้ติดตามอ่าก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วผมก็จะเลือกอันนี้ไปเลยแล้วกันอ่าพอเลือกไปได้แบบนี้ผมคราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อเลยครับผมอ่ะบริการเนาะผมก็จะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วทีนี้ให้เรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วก็พอได้ลิงก์โปรไฟล์ IG ของเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้เราได้ใส่จำนวนที่การเพิ่มไปได้เลยแล้วผมเราก็ใส่ลงไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่าแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้การสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครได้ได้สั่งซื้อกันไปแล้วในระหว่างนี้นะครับผมเราอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงแล้วผมไม่สามารถที่จะกดเข้าไปดูที่ตรงนี้กันได้ผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วในหน้าต่างเขาได้มีการแจ้งบอกออเดอร์ให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยนะผมในส่วนประวัติเนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้เขาก็แจ้งบอกเรามาผมว่าเราดำเนินการเราก็รอกันไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะ หรือว่าใครที่กำลังรอออเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากดูหมวดหมู่บริการอะไรค่าเวลารอเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าบริการเนาะเผื่อใครที่อยากจะดูหมวดหมู่หรือว่าจะเข้ามาทำการอะไรยังไงแล้วผมก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมก็จะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเลื่อนดู หรือเข้ามาคลิกดูกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วผมเพิ่งสังเกตนะผมว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นทดลองใช้ฟรีอะไรแบบนี้ด้วยผมให้เผื่อใครที่อยากจะทดลองใช้งานก่อนแต่เพิ่มก่อนที่จะใช้งานจริงก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองกันได้เลยผมในส่วนตรงนี้เนาะอ่านี่เลยตามนี้เลย อ่ะครับผมหรือว่าใครในหน้าที่นี้เนาะที่กำลังใช้งานกันอยู่แล้วหรือว่ากำลังดูหมวดหมู่กันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานแล้วผมเผื่อใครได้ใช้งานแล้วขัดข้องหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเนาะให้สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้แล้วผมเราได้กดกลับมากันเนาะอ่ะและพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเราได้กดเข้าไปกันได้ผมเพื่อแจ้งปัญหาแอดมินเนาะหากว่าใครเกิดปัญหาเนาะอ่ะเขาได้ขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหากับเราสองช่องทางแบบนี้ให้เราได้เลือกกันไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมหากว่าใครเกิดปัญหาเนาะแต่มีทั้งช่องทางตัวช่วยเหลือนะผมแล้วก็ช่องทาง LINE นะผมไม่สามารถที่ไปแจ้งปัญหาได้เราก็สามารถที่จะไปเลือกแจ้งกันได้เลยนะผมในส่วนตรงนี้เนาะหากใครเกิดปัญหาหรือว่ายังไงก็ให้สามารถที่ไปแจ้งปัญหาตามช่องทางนี้กันได้เลยอ่าหรือว่าใครถ้าผมได้ได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรด้วยเนาะเผื่อใครได้ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันดูเนาะให้สามารถได้กดเข้ามาตรงนี้กันได้ถ้าผมที่เข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะครับผมในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะใครที่อยากจะเข้ามาแนะนำหรือว่าจะเข้ามาอะไรเพื่อนให้เพื่อนได้เข้าให้เพื่อนได้เข้ามาในเว็บไซต์ก็สามารถจะเข้ามาแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่ส่วนตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนที่เขารู้จักได้เข้ามากันได้เลยเนาะอ่ะและเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่หรือว่าทำการอะไรตามผมอยู่ในตอนนี้แล้วทำการผ่านมือถือเนาะผมมีอะไรจะแนะนำด้วยนะผมกับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เนาะตอนนี้นะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมเผื่อใครที่ต้องใช้งานผ่านมือถือบ่อยๆหรืออาจจะอยากทำงานการเอทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผ่านในมือถือบ่อยๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ให้ได้ไปใช้งานบนมือถือได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะเผื่อใครที่ใช้งานนะครับผมอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรกันด้วยนะผมผมจะพูดอะไรผิดไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ยอดผู้ติดตามของ ไอ จี เรากันดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างแล้วผมลองกลับมารีหน้าจอกันดูเนาะ อะไรนี่เลยนะผมหลังจากทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของ ไอ จี เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่ร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจนเป็นสิบแบบนี้แล้วนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วเหมือนจะมีการแถมเพิ่มขึ้นมาเราเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยผมเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะอ่ะและขั้นตอนก็ง่ายๆด้วยนะผมแค่นี้เองเนาะเผื่อใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามก็เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยผมหรือว่าใครจะเข้ามาทำการเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์มาให้นะผมใครที่สนใจก็ให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการกันได้เลยหรือว่าใครได้เข้าไปทำการกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมในการใช้งานของเว็บไซต์เนาะก็ให้สามารถที่ไปแจ้งปัญหากันมินได้ตามที่ผมได้บอกกันไปได้เลยผมในส่วนของการแจ้งปัญหาเนาะอ่ะและในส่วนของการใช้งานเว็บไซต์วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมในการใช้งานของวันนี้เนาะอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องฝากกันไว้ในเพื่อนที่นี่เลยแล้วกันนะผมถ้าผมทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะอ่ะแล้วถ้าเผื่อว่าได้เห็นว่าผิดพลาดอะไรกันมากไปแล้วก็ให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ